เอาเพื่อนลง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  ถึงที่เที่ยวแล้ว ที่นี่คือ ถึงแล้วภูเขา อ๋อ อ๋อ ที่นี่ไง ฉันจำได้แล้ว ฉันคิดว่าเองจะพามาเที่ยวที่ไหน ฉันจำได้แล้วโอเค โอ้ย เดี๋ยวฉันไปเล่นน้ำ เดี๋ยวฉันไปเล่นน้ำก่อนนะ ที่นี่มีสระน้ำด้วย โอ้ยหนาว หนาวมากเฮ้ย ฉันเล่นด้วย เฮ้ย ฉันอยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวฉัน อ่า อ่า เดี๋ยวฉันเตรียมของมาปาร์ตี้ตอนกลางคืนนี้อะไปไปไปเอ้ย เล่นน้ำอย่าอย่าเล่นเกินหนึ่งชั่วโมงนะ ทำไมอ่ะ แต่ถ้าพวกนายจะเล่นไปเล่นไป แต่ฉันจะไม่เล่นเกินหนึ่งชั่วโมง เพราะเดี๋ยวฉันไม่สบาย โอเค เดี๋ยวฉันขึ้นก่อนนะ อ้าว น้องดิอ้าวน้องขึ้นแล้วเหรอ ใช่ ไปแล้ว อืมอุ้ยเดี๋ยวฉันทำปิ้งย่างให้ โอเค